จิตของคนเรานะครับทำงานอยู่บน 2 ระดับที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ นั่นก็คือจิตวัตถุวิสัยและจิตอัตวิสัย ซึ่งการทำความเข้าใจความแตกต่างของสองสิ่งนี้ คือจุดเริ่มต้นของการใช้พลังของจิตใจครับ ในส่วนแรกนี้นะครับ เราจะมาดูกันว่าจิตใจทั้งสองระดับนี้มันมีคุณลักษณะแล้วก็พลังที่แตกต่างกันยังไงบ้าง การที่เราสามารถแยกแยะสองสิ่งนี้ออกจากกันได้ คือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดเลยครับ เริ่มกันที่ระดับแรกก่อนเลยนะครับ จิตวัตถุวิสัย หรือถ้าให้เรียกง่าย ๆนะครับ มันก็คือจิตสำนึกของเรานี่เอง จิตส่วนนี้คือจิตที่ใช้เหตุผล รับรู้โลกภายนอกผ่านประสาทสัมผัสทั้ง 5 ไม่ว่าจะเป็นการมองเห็น ได้ยิน ได้กลิ่น ลิ้มรส หรือว่าการสัมผัส เรียกได้ว่าเป็นส่วนที่ทำหน้าที่วิเคราะห์ แล้วก็สังเกตการสิ่งต่างๆ รอบตัวเราครับ ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีก ลองดูตารางเปรียบเทียบนี้กันนะครับ จะเห็นว่าฝั่งจิตวัตถุวิสัยเนี่ยจะเป็นเรื่องของเหตุผล การรับรู้จากโลกภายนอก แล้วก็การตัดสินใจเลือกล้วนๆเลย ในขณะที่จิตอัตวิสัย โอ้โห นี่คือโลกของความรู้สึก สัญชาตญาณ เป็นศูนย์รวมของอารมณ์ และจุดที่สำคัญมากๆก็คือ มันจะยอมรับคำแนะนำต่างๆ โดยไม่มีเงื่อนไข แล้วก็ยังควบคุมการทำงานของร่างกายเราทั้งหมดด้วยครับ ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ จิตวัตถุวิสัยก็เหมือนผู้กำกับ ส่วนจิตอัตวิสัยก็คือนักแสดงกับทีมงานที่ทรงพลัง ที่จะสร้างทุกอย่างให้เป็นจริงตามบทที่ได้รับมาเลยครับ โอเคครับ เรามาเจาะลึกที่จิตระดับแรกกันก่อน จิตวัตถุวิสัย หรือกัปตันผู้ใช้เหตุผลของเรา เพื่อให้เห็นภาพการทำงานของมันให้ชัดที่สุด ผมจะขอเปรียบเทียบกับบุคคลสำคัญคนหนึ่งบนเรือเดินสมุทรนะครับ ลองนึกภาพตามผมนะครับ ว่าจิตสำนึกของเราเนี่ยก็เหมือนกับกัปตันเรือที่ยืนสง่าอยู่บนสะพานเดินเรือเลยครับ หน้าที่ของกัปตันก็คือการนำทางเรือ และออกคำสั่ง โดยอาศัยข้อมูลทั้งหมดที่ได้รับมาจากโลกภายนอก แล้วกัปตันคนนี้ทำอะไรบ้าง หลักๆเลยนะครับ ก็คือการสอดส่องสังเกตการณ์โลกผ่านประสาทสัมผัสทั้ง 5 เรียนรู้จากประสบการณ์ตรง ใช้เหตุผลและตรรกะในการวิเคราะห์เพื่อตัดสินใจเลือกเส้นทางที่ดีที่สุด แล้วสุดท้ายก็คือการออกคำสั่ง ซึ่งคำสั่งที่ว่านี้ก็คือความคิดของเรานั่นเองครับ ที่จะถูกส่งต่อไปยังลูกเรือ เอาละครับ พอเรารู้จักกัปตันผู้ใช้เหตุผลกันไปแล้ว คราวนี้ถึงคิวของทีมลูกเรือที่ทรงพลังกันบ้างครับ นี่คือจิตในระดับที่ 2 จิตอัตวิสัย หรือที่เรียกว่าจิตใต้สำนึก ซึ่งถึงแม้จะแตกต่างจากกัปตัน แต่กลับมีพลังอำนาจมหาศาลอย่างไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับ ถ้าจิตวัตถุวิสัยเป็นกัปตันใช่ไหมครับ จิตอัตวิสัยก็คือลูกเรือทั้งหมดที่อยู่ในห้องเครื่องยนต์เลย ซึ่งลูกเรือกลุ่มนี้นะครับ ไม่เคยตั้งคำถาม ไม่เคยสงสัย หรือโต้เถียงคำสั่งของกัปตันเลยแม้แต่น้อย หน้าที่ของพวกเขามีอย่างเดียวเลย คือทำตามคำสั่งนั้นทันทีครับ ความน่าทึ่งของลูกเรือกลุ่มนี้ก็คือ พวกเขาไม่ใช้เหตุผลเลยครับ แต่เชื่อทุกอย่างที่กัปตันสั่งว่าเป็นความจริงแท้แน่นอน นอกจากนั้นนะครับ จิตส่วนนี้แหละครับที่ควบคุมการทำงานอัตโนมัติของร่างกายเราทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการเต้นของหัวใจ การย่อยอาหาร และที่สำคัญที่สุด มันเป็นศูนย์รวมของอารมณ์ความรู้สึก และเป็นแหล่งพลังงานมหาศาลในการสร้างสรรค์ทุกอย่างให้เป็นจริงครับ แล้วทีนี้กัปตันกับลูกเรือเขาทำงานประสานกันยังไง นี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญเลย กุญแจในการปลดล็อกพลังของจิตใจก็คือ การทำความเข้าใจกลไกการทำงานร่วมกันของจิตทั้งสองระดับนี้นี่เอง กระบวนการมันง่ายมากๆเลยครับ มีแค่ 4 ขั้นตอนเท่านั้นเอง 1. กัปตันหรือจิตสำนึกของเราเนี่ยสร้างความคิดหรือความเชื่อขึ้นมา 2. ความคิดนั้นถูกส่งไปให้ลูกเรือหรือจิตใต้สำนึก 3. ซึ่งเป็นขั้นตอนที่พีคที่สุดเลยนะครับ คือลูกเรือจะยอมรับทันที โดยไม่มีการตั้งคำถามใด ๆ ทั้งสิ้น และ 4. ลูกเรือจะเริ่มเดินเครื่องเต็มกำลัง เพื่อสร้างความคิดนั้นให้กลายเป็นความจริงในชีวิตเราครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ไม่ว่าเราจะใส่อะไรลงไปในจิตใต้สำนึกของเรา สิ่งนั้นมันจะถูกฉายออกมาเป็นภาพความจริงในชีวิตเราเสมอ ไม่ว่าจะเป็นสภาวะประสบการณ์หรือเหตุการณ์ต่างๆ ไม่มีข้อยกเว้นเลยครับ เพื่อให้เห็นภาพว่าหลักการนี้มันทรงพลังขนาดไหน เรามาดูเรื่องจริงของคนคนหนึ่งกันครับ เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมาก มีนักร้องโอเปร่าที่โด่งดังมากๆ คนหนึ่งชื่อคารูโซ มีอยู่ครั้งหนึ่งครับ เขากำลังจะขึ้นแสดง แต่เกิดอาการที่เรียกว่าตื่นเวทีขึ้นมาอย่างรุนแรงหลังม่าน จิตสำนึกของเขาตอนนั้นเต็มไปด้วยความกลัว ความสงสัย จนถึงขั้นที่ว่ากล้ามเนื้อคอของเขาเกร็งจนร้องเพลงไม่ออกเลยครับ เหมือนเป็นอัมพาตไปชั่วขณะ เขาเข้าใจทันทีเลยครับว่าไอ้ความกลัวในจิตสำนึกของเขาเนี่ยมันคือตัวฉันผู้น้อยนิด ที่กำลังจะมาขัดขวางพลังที่แท้จริง พลังของตัวฉันผู้ยิ่งใหญ่ที่อยู่ในจิตใต้สำนึกของเขา พอเขารู้ตัวแบบนั้นปั๊บกัปตันคารูโซก็รู้ทันทีว่าเขาส่งคำสั่งผิดไปให้ลูกเรือ เขาเลยตัดสินใจเดี๋ยวนั้นเลยครับว่าต้องออกคำสั่งใหม่คำสั่งที่จะพลิกเกมทั้งหมด เขาตะโกนสั่งตัวฉันผู้ยิ่งใหญ่ที่อยู่ข้างในว่า ออกไป ออกไปได้แล้ว ตัวฉันผู้ยิ่งใหญ่กำลังจะร้องเพลง และวินาทีที่เขาประกาศคำสั่งนั้นออกไป จิตใต้สำนึกของเขาก็ตอบรับทันทีครับ ปลดปล่อยพลังทั้งหมดออกมาทำให้เขาก้าวออกไปบนเวที แล้วก็ร้องเพลงได้อย่างสุดยอดและสง่างาม เห็นไหมครับ เรื่องราวของคารูโซเนี่ยมันสะท้อนกฎพื้นฐานของจิตใจที่สำคัญมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือโลกภายนอกที่เราเห็นและเจออยู่นะครับ มันเป็นแค่ภาพสะท้อนของโลกที่อยู่ข้างในตัวเรา ทุกสภาวะ ทุกเหตุการณ์ในชีวิต มันก็คือกระจกที่สะท้อนความคิด ความเชื่อ และความศรัทธาที่เรายึดถือเอาไว้ในใจของเรานั่นเองครับ